เฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
ถ้าคุณไม่ยอมกดไลค์หรือ Subscribe ภายใน ห้า วินาทีตอนนี้
ช่วยช่วยผมเลยครับ
สตีฟจะโดนแยงมุมทับตาย
กดเร็วกดเร็วกดกดกด เฮ้ยกดกดกดแล้วกดยังกดยังกดอ้าเย้ขอบคุณครับ
Noob ปะทะ โปร ปะทะ แฮกเกอร์ Noob
เฮ้ย ไงวันนี้อากาศร้อนจังเลยแฮะมาเลี้ยงไก่สักหน่อยดีกว่า วันนี้เจ้าไก่น้อยวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปขุดเหมืองกันครับแต่ก่อนที่จะพาไปขุดเหมืองอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์กันด้วยนะครับ อร่อยนะสิโอเคน่าจะหมดแล้วนะอ่ะอะไรยังไม่ได้กินใช่ไหมเอาไปเลย นี่หมดแล้วแงะไปดีกว่าเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยไปดูในบ้านที่มีอะไรไหมนะ ฮะฮะ ที่ เฮ้ในนี้มีอะไรอืมเปิดกล่องดูซิ ฮะ เหมือนจะเจออุปกรณ์แฮะนี่ไงเพชรไง pickaxe เพชรไง ไปเลยอย่าเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะไปดูข้างนอกไปดูในเหมืองกันในเหมืองมีอะไรขุดไหมไปดูก่อนละนะ ในถ้ำนี่ไงถ้ำ เฮ้ย โอ้มันสว่างจ้าจังเลยแฮะ เฮ้ยเจอถ่านแต่ไม่สนใจเป็นคนไม่เอาถ่านเฮ้ยนะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรมันมืดจังเลยแฮะเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวนะ นั่นนั่นเฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหเยอะจังเลย โอ้ยเจอแล้วนี่ไงเพชรใสลุงเต็มไปหมดเลยเกยอย่างนี้ต้องขุดสเลนนะนะ จะขุดยังไงอ่ะขุดอย่างนี้แล้วกันนะเฮ้ย เฮ้ย ไหนอ่ะ โอ้นี่ไงได้มาแล้วอ่ะโอ้โห เพชรใส่ลุง เอาซะเลินเอาซะเลินเอาให้หมดเลิน เอาให้หมดเย้โอ้ได้เยอะเลยว้าวขุดไปหมดเลยครับ เอาเมื่อกี้ขุดไม่ติดนี่นี่เอาอีกเยอะเยอะงอยงอยโง่รวยแล้วว้าวยาฮูยาฮู ง่า ได้เวลาไปคราฟแล้วนะนะเป็นไงล่ะ เฮ้ยข้างนอกข้างนอกเลยต้องกลับบ้านแล้วเฮ้ยมาแล้ว โห หมู่บ้านไข่ห่ออย่างนี้ต้องขโมยไก่ห่อขโมยไก่ห่อเอาให้หมดเลยห่อ ไม่แน่ห่อ อ่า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 ได้หมดเลยอ่าไปแล้วห่อ ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ เดี๋ยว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 ทำไมมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไก่เฮ้ยโดนขโมยไก่เฮ้ย ไก่ฉันเย้ยไก่ผม โดนขโมยต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ได้การละอย่างนี้ต้องทำอุปกรณ์ทำอุปกรณ์มันเลยพร้อมบวกสถานการณ์นี้มันต้องบวกแล้วครับจังหวะนี้ ได้มาแล้วได้หมวกได้เสื้อต่อไปก็เป็นกางเกงกางเกงเสร็จแล้วก็เป็นรองเท้านี่ รองเท้าเสร็จก็เป็นดาบเลย นี่ไง แกโดนแน่แหละเงี้ย ต้องโดนฉันสถานเบียนนะนะ ไปเลยไปเลย แกต้องโดนฉันเจ้าโจรขโมยไก่แกต้องโดนฉันแน่ อยู่ไหนอยู่ไหนบอกฉันมาแกอยู่ไหนฉันตามตามล่าแกฮ่าแกต้องโดน นี่ไงนี่ไงหมู่บ้านมัน มันอยู่ไหน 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 แกต้องโดนแกต้องโดนฉันฆ่าแล้วโดนฉันเฉือนนั่นไงฉันเจอแล้วโอ้โหตีเนียนตีเนียนใช่ไหมโดนโดนแน่ๆเย้ยไม่หัวก้นซะดีๆ โอ้โหเว้ย เย้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณโกเลมผมผม ไม่อยากทำอะไรคุณเฮ้ยเฮ้ย
Professional
อืมโอ้ยโอ้เพชรว้าวเจอเพชรเฉยครับเจอเพชรเฉยไปละอะเชิบเชิบเชิบอายะใช่ใช่อายะใช่ใช่ ไหนดูซิโอ้โหเจอทองเอาทุกอย่างครับผมอ่ะผมน่ะแหละ professional แล้วผมแร่นะถือดูมีความสำคัญมากๆเลยอ่ะโอ้โหได้ทุกอย่างเลยลุยเละไปแล้ว โห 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 อะไรครับเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเข้าไปและชอบสิ่งนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะครับเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะนั่นนั่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skeleton skeleton เรืองแสง skeleton เรืองแสงโอ้โหโอ้โหเออตบไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่โอเคยังได้อยู่โอ๊ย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 ตายยากจังตายยากจังโอ้โอเคตายง่ายแบบ easy เลยเฮ้ย เข้าไปดูข้างในสิมีอะไรไหมโอเคต้องใช้เป็นดาบใช่ไหมโอเคโอเค ไปเข้าไปดูข้างในดีกว่าโอ้โหมาเป็นเขาวงกตเลยเฮ้ยเฮ้ยหมายแล้วโอ๊ย โอ๊ย เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมอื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 มโคตรจะ easy ครับโอ้โหนี่มันนี่คือเก่งแล้วเหรอ ไปดูข้างในต่อดีกว่า no โอ้โหมามาเลยครับก็มาดิครับก็มาดิครับน้องๆโอ้ยเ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 หมือนเมื่อกี้เห็นมีเพิ่มอีกตัวโอ้ my god โอ้ my god เยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะโอ้ my god มีอีกตัวนึงเอ้ยเย้ยเย้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องล่อมาล่อมาตบล่อมาตบทีละตัวต้องมาตบเรียงตัวตบเพี้ยตบเพี้ยตบเพี้ยตบตบให้ร้องต้องตบให้ร้องอืมไหนไม่เห็นจะเก่งไหนเลยอ่ะนี่หนึ่งลุมสามปะเนี่ยโอ้โหมาตัวละเยอะจังเลยโอ้โหเยอะเกินมาโอเคเรียบร้อยเตกโอ้ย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 เยอะเยอะเยอะมาไม่มึงอะเยอะเกินไปละมาไหนดูดิมีอีกมันต้องมีอีกเชื่อผมดิแต่ผมจะไปดูข้างในอยู่นะฮันแน่โอ้โหนั่นอีกตัวหนึ่งมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าก็มามามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้โหมาก็เข้ามาก็เข้ามาเลี้ยงตัวครับอืมอืมอืมโอ้ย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 เจ็บเจ็บเกินเจ็บเหลือเกินโอ้โหนี่คือเก่งนะเหรอเฮ้ยโอ้โหเจอกล่องสมบัติแล้วจ้าไหนดูซิว่ามันมีอะไรข้างในจะต้องเป็นเอ่ออุปกรณ์เรืองแสงเหมือนอันนี้แน่ๆเลยอ่ะเปิดดูซิไหมโอ้โหนี่ไงใช่จริงๆด้วยช่วยจริงๆได้มานะครับอือหือมาครบเซตโอ้นี่มาเซตพันมาเนี่ยโหใจใส่เลยเซตพันใส่เลยครับนี่เลยเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดูมาได้เวลาใส่หมวกรองกางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็อ่ะต่อไปเหลือเสื้อสินะเอ๊ะเสื้ออยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โหเป็นไงครบเซตอืมไงเซตพันครับน้องๆเซตนี้เติมห้าสิบทูนะครับโอ้โหเป็นไงโคตรหล่อเท่เลยโอ้โหเป็นไงดูดีมีมูลค่า
แฮกเกอร์เฮ้ยโอ้โหโผล่มาก็เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเอ่อแร่สายลุงอ่ะเฮ้ยใช้ที่ขุดมาสจอรอหันกระดันโยเฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่บนมือผมเอวอ่ะขุดไปให้หมดเลยอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะโหหล่อเท่แล้วมีเยอะแล้วรู้สึกเหมือนจะรวยรวยมากๆรวยแต่เขือแล้วตอนนี้โอ้โหโปรยปลายมีเหลือเยอะเลยอะครับเฮ้ยตรงนี้ยังมีอีกโอเคเฮ้ยเจ้าอะตรงนี้อะตรงนี้ก็มีอะเฮ้ยขุดไปเลยครับโอ้โหเจอเป็นดงดงดีดงดงดงดีดงดงดงเลยอะเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกเหมือนจะเต็มแล้วของอะเอาไปด้วยโอ้ยกาเวลไปดีกว่าเหลือจนเหลือใช้แล้วอะอย่างนี้ต้องเข้ากบดานของเราอะรังกบดานของเราแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะนี่นี่คืออะไรอะอืมต้องเข้าไปดูสักหน่อยแล้วอะเฮ้ยขอเข้าไปเสพสมหน่อยแล้วกันนะโอ้พื้นที่ลึกลับขนาดนี้ทำไมเราไม่เคยมาสำรวจเลยอ่ะที่นี่มันที่ไหนอ่ะอาเฟยเฮ้ยเจาะไปเลยได้ไหมอ่ะโอ้โหเจาะยากด้วยอ่ะไม่ไม่มันมันเจาะยากเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมว่ามันโอเคเป็นอย่างนี้ได้อ่ะเฮ้ยขึ้นไปในบันไดเลยอ่ะตรงนี้มีอะไรอ่ะเอามีขึ้นบันไดไปอีกอ่ะเฮ้ย อืม ต้องขึ้นไปแล้วหักขวา เจอหรือไม่เออเจอเจอฝั่งซ้ายเฉย เฮ้ยต้องเปิดมาดูแล้วอ่ะมีอะไรอ่ะกล่องนี้มีอะไรช่างน่าสงสัยยิ่ง ขออนุญาตเปิดดูแง้มดูสักหน่อยนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะของที่ฉัน เก็บไว้มันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ มัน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 อยู่ไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคราฟใหม่แล้วกันนะเฮ้ยมีโล่ทองเอ้ยไม่ใช่โล่ทองโล่เรืองแสงแอปเปิลเรืองแสงอ่ะเฮ้ย ได้เวลาเอามาใช้แล้วอ่ะเฮ้ย โอเคมาใช้แล้วชุบอะชุบอะชุบโอ้โหเป็นไงนี่มันเซ็ตหมื่นทรูนี่นะเฮ้ยใส่แล้วดูดีฮ่าฮ่าฮ่าดูดีสุดเลยแก ถ้าคุณผู้ชมชอบการใช้ชุดเกราะของใครหรือการหาชุดเกราะของใครอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนั้นนะครับผมเอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมตอนนี้เหลืออีกสิบวิแล้วอยากดูคลิปไหนก็เลือกดูกันได้เลยจ้าคลิกเลยคลิกเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะครับผมเอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย